สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวรถแมคโครกันนี่ถือตัวนี้150 บาทนะ ลงมารอเลยนะครับ เนี่ยดูคันนี้ซะหน่อยดีกว่าอันนี้เป็นแบบคล้ายๆกันนะชนถอย โอ้มีไฟหน้าด้วยสว่างจ้าเลยดูสิ มีไฟเทคด้วยนะปิ๊บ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  มีเพลงอีกโอ้โห ดูคันนี้หน่อย นี่อันนี้ก็มีไฟข้างในอันนี้ก็มีเพลงนะแต่เป็นเพลงคนละแบบ นะทีนี้เรามาดูคันนี้กัน นี่มีระบบยกอัตโนมัติด้วยแกะเลย แทนมาแล้วโอ้เป็นสีส้มนะครับ ไปลุยในสนามเลย ไป คันหนึ่ง let's go ไป คันหนึ่ง let's go ไป เอาวัวไปวิ่งด้วย ควายไปวิ่งด้วย หมาไปวิ่งด้วย ช้าง ไป เฮ้ยติด โอ้ยช้างโดนขาขวางทาง โอเคลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย